มาถึงช่วงสุขหรรษาทุกวันศุกร์แล้วนะคะ ที่จะมีสถานที่ท่องเที่ยวมาแนะนำหลากหลายรูปแบบเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการท่องเที่ยว ก็หลายกลุ่มเป้าหมายนะคะ
ครับ
บางคนก็ชอบเที่ยวน้ำตกทะเลสีสันอะไรต่างๆ บางคนก็อาจจะชอบไปตามงานนิทรรศการชิมชมช็อปอะไรแบบนี้
อืม
วันนี้จะพาไปที่ระยองก่อนค่ะคุณผู้ชม ที่ระยองก็ไม่ได้มีแต่ความสวยงาม เฉพาะท้องทะเลและหาดทรายเท่านั้นนะคะ เราจะพากันไปที่อำเภอวังจันทร์ที่นั่นเนี่ยมีทัศนียภาพสวยงามอีกแบบหนึ่งจริงๆแล้วธรรมชาติเขาก็สวยอยู่แล้วแต่ว่าผู้นำชุมชนไม่หยุดเพียงแค่นั้นค่ะ
ครับ
ก็พยายามที่จะพัฒนาหาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆขึ้นมาเพิ่มเติม ด้วยการคิดทำทุ่งทานตะวันนอกฤดูกาลขึ้นมา
อืม
ไปดูกันเลยนะคะ ทีมข่าวภูมิภาคพาเราไปเที่ยวที่นี่ค่ะ
ครับ
นี่เป็นทัศนียภาพอันสวยงามบริเวณอ่างเก็บน้ำประแสในตำบลชุมแสงอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองที่ล้อมรอบด้วยแนวเทือกเขาชะเมาเรียงตัวสลับซับซ้อนซึ่งกำลังเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจเดินทางเข้าไปสัมผัสความสวยงามของธรรมชาติพร้อมกับสูดอากาศบริสุทธิ์กันเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะทุ่งทานตะวันผู้ใหญ่เบิร์ดที่กำลังออกดอกสีเหลืองอร่ามเต็มพื้นที่เกือบ10ไร่เรียกได้ว่าเป็นทานตะวันแปลงสุดท้ายที่ยังเหลือให้ชื่นชมอยู่ในฤดูกาลนี้ นายธงชัยโรจนวนิชยการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลชุมแสงอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองบอกว่าปกติฤดูแล้งจะไม่นิยมปลูกทานตะวันเพราะต้องใช้น้ำมากแต่ด้วยความตั้งใจที่อยากจะสร้างแหล่งท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับชาวชุมชนในพื้นที่อำเภอวังจันทร์จึงใช้พื้นที่ส่วนตัวริมอ่างเก็บน้ำประแส ทดลองนำเมล็ดพันธุ์ทานตะวันจากจังหวัดสระบุรีมาปลูกและมีการวางระบบน้ำอย่างทั่วถึงปรากฏว่าให้ดอกได้ดีมีขนาดใหญ่ลำต้นแข็งแรงทนแดดสามารถชูดอกชูใบดูสดชื่นได้ตลอดทั้งวันไม่แพ้ยามเช้าทุ่งทานตะวันแห่งนี้จึงเรียกได้ว่าเป็นทุ่งทานตะวันนอกฤดูกาล
จุดประสงค์หนึ่งก็คือ เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ คือตอนเนี้ยทุกคนผ่านมาจากชลบุรีใช่ไหมครับจากกรุงเทพทุกคนมองข้ามวังจันทร์หมดนะครับ คือเขาจะมองไปถึงว่าไปแหลมแม่พิมพ์ไปจันทบุรีนะครับ แต่พอผมมาทำตรงเนี้ยมันทำให้รู้ว่าเอ้ยอำเภอวังจันทร์เนี่ย มันมีจุดเด่นอะไรนะครับ ทรัพยากรเนี่ย เยอะไหมมี2อำเภอนั่นก็คือเขาชะเมากับวังจันทร์นะครับ ที่เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ ผมก็เลยเห็นว่าเราไปเชิงอนุรักษ์อยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วดอกทานตะวันเนี่ย มันก็สวยใช่ไหมครับคนชอบถ่ายรูปเซลฟี่ที่เห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับ ผมก็เลยมองเห็นว่าอันนี้แหละเป็นจุดขายของเรานะครับ บางคนคิดว่าเฮ้ยทุ่งทานตะวันเนี่ยครับทุกที่มีทั่วไปนะครับ แต่ ที่นี่ไม่ได้มีแค่ทานตะวันอย่างเดียวนะครับทุกพอแปลงนี้ใกล้โรยปุ๊บอีกแปลงนึงก็จะออกดอกต่อไปเวียนไปเรื่อยๆนะครับจนตอนนี้ครับก็คือไปถึงเดือน เมษายนช่วงสงกรานต์พอดีนะครับก็ถ้าใครผ่านมาก็ลองแวะมาดูได้นะครับของที่นี่ก็คือเป็นของดีอำเภอวังจันทร์อย่างหนึ่งนะครับ
นอกจากความสวยงามของทุ่งทานตะวันแล้ว นักท่องเที่ยวยังสามารถทำบุญปล่อยปลา และให้อาหารปลาหลากหลายชนิดที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งชาวบ้านกันไว้เป็นเขตอภัยทาน รวมถึงได้สัมผัสวิถีชีวิตการล่องเรือทำประมงของชาวบ้านด้วย
ประทับใจมากครับ
ประทับใจมากค่ะ
ที่นี่
ที่นี่มันแบบอากาศดีธรรมชาติอยู่ติดน้ำแล้วทานตะวันสวยมากเลยค่ะ
ธรรมชาติสวย
ถูกใจประทับใจแล้วก็กลับไปก็จะแชร์ให้คนมาเที่ยว เพราะว่ามันไม่ไกลจากกรุงเทพมากอะค่ะ โอเคเลยค่ะสวย
สำหรับโครงการอ่างเก็บน้ำประแสเป็นแหล่งน้ำเพื่อการชลประทานในพื้นที่อำเภอวังจันทร์เขาชะเมาและอำเภอแกลงของจังหวัดระยอง เป็นแหล่งน้ำดิบเพื่อการผลิตน้ำประปา และแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร เพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ ที่สำคัญช่วยป้องกันและลดความเสียหายจากอุทกภัยให้กับพื้นที่โดยรอบ ช่วยผลักดันน้ำเค็มที่หนุนเข้ามาในแม่น้ำประแสในช่วงฤดูแล้ง รวมถึงเป็นแหล่งเพาะขยายพันธุ์สัตว์น้ำและทำประมงน้ำจืดขนาดใหญ่ที่ช่วยฟื้นฟูคุณภาพชีวิตชาวบ้านโดยรอบรวมถึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีทัศนียภาพอันสวยงามที่กำลังทำชื่อเสียงให้กับจังหวัดระยองด้วย Somboon Leungsarrtkul ถ่ายภาพกนิกาเข้มขัน ทีมข่าวภูมิภาครายงานค่ะ
เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้จริงๆนะครับจากที่ระยองคราวนี้พาไปที่ตากและที่พิษณุโลก